เขาก็แบบว่า
เอาให้เขาดูเขาให้ใส่รองเท้าแตะไง
เออเพราะว่าเขารู้ว่ามันแบบ
แต่อันนี้มันห้างเนาะก็เข้าใจอยู่
อืม
แต่ถ้าโรงงานเราเป็นแบบนี้เราต้องเอาไปให้เขาดู
ใช่แล้วเขาจะ
ใช่
แล้วเขาจะอนุญาตให้เราใส่รองเท้าแตะแต่ก็ต้องแบบติดบัตร
ใช่
ขออนุญาตใส่รองเท้า
ต้องให้ให้เขาดู
พวกโดนกัดตามส้นตามอะไรก็เขาก็อนุโลม
ฝั่งนี้เจ็บ
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วฝั่งนี้เป็นไง
โรคจิตนะเนี่ย ชอบดูเหมือนกัน อ่าเก็บ
นิดนึงลูก
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ลึกมากแท่งใหญ่มากอ่ะ พี่พี่ส้มเอาลงเรียวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไม่น่าจะได้หรอก
ผิดกฎชุมชน
ใช่ใช่
ถ้าเพจอะลงได้
ได้ ถ้าเรียวไม่น่าได้
อืม
มันดูมันนั้นนี่เนาะมันดูแบบ
มันมีอุปกรณ์แหลมๆด้วยแหละมันเห็นไม่ได้เลยนะ
เอาปิดกั้นการมองเห็น
ใช่ สะใจว่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
อีกนิดเดียว
กลัวความดันน้องจะขึ้น หนึ่งสองสาม
ขึ้นแล้ว
หนึ่งสองสาม
อือหือเห็นไหม
อ๋อ
อือหือ
อุ้ย อุ้ยใหญ่มาก โอ้โห เท่าที่เคยดูนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ
ออกแล้วลูก
ออกแล้ว
เอาน้ำไหมเอาน้ำเปล่าไหม
<laughs>
ไม่ใช่กลัวความดันได้ไง
ดูเหงื่อ
อืม
ทำอะไรแบบนี้คือความดันมันขึ้นไวมากเลย
เอากระดาษไหมเอากระดาษไหมเช็ด
อืม
มีไหมแต่ว่าฮะ
ที่แกมีกระดาษ
<laughs> เหงื่อไหล
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรมาคือกินน้ำเปล่า
อืม ดูดิลึกมากเลยอ่ะ
กดก่อน
ไหวไหม
ไหวไหม
ไหวไหว
ไหวต้องไหว
อืม
ต้องไหว
โอ้ไปลอกพัดลมให้ลูกค้าหน่อยลูก หันมาให้ดูให้ให้ดูลูกค้าขยับมาไกลๆหน่อยลูก อืมเปิดเบอร์สามเลยเปิดเบอร์สามเลยพอละ